มาเส๋ยกันเลยทีเดียวเชียวมาเส๋ยกันเลยทีเดียวเชียววายสองตัวเอาดิเอาดิเอาดิาดแต่ออกมาแต่อย่างนี้แล้วคุตสี่โอเคเก้าพันสองอ้ยถือคาบุึ่งเป้าซับเบกันพอสกวควรครูห้าเข้าไปเลยเป็นพันหก แล้วครับผมก็ต้องกราบสีพิษสัมปีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไม่ได้มาอยู่ในเกมคุมซรัพขนมหวานนะไปนะครับผมดูตารางการแจกกันนิดนึงก่อนเลยตารางการายคร่าวๆนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะผมมาประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ประมาณนี้มาครับผมคร่าวๆก่อนเลยไปครับผมลุยลุยครับผมเบ็ดน้อยเบ็ดเบาตอนนี้ช่วงแรกไม่เป็นไรครับผมค่อยไหลๆกันไปครับผมไปครับเพิ่มเบ็ดก่อนเลยสิบทีไป ทิศทีไปห้างกันนะเบาไปเบาไปเบาไปถ้าใจแบบเบาๆก็คือเบาเลยอ่ะเออคูณสองเข้าไปแหลว่ายมาแหลน้ําเงินก็มาอีกโอเคสวยงามครับผมแหลว่ายมากี่ตัวห้าตัวแหลมาอีกอู้เกือบเต็มแผงแล้วอ้หคูณสามเข้าไปพันสองสวยงามถือว่ามาสวยรอกนี้ดอมาสวยอยู่ดอกน,นี้เรามาสวยอยู่ไปครับผม ตอนนี้เรามาสวยอยู่โอเคคูณสองมาครับผมวายสองตัวฮึบไม่แตกฮึบวายหนึ่งตัวมาไม่แตกเธอบโบไปจะเข้าหรือเปล่าฮึบฮึบไม่เข้าไปครับผมฮึบฮึบมาแล้วคูณสองวายมาสองตัวแล้วขยับไปคูณสามไม่มา มาครับบึมไปทีครับผมอ,มอมืวายสี่ตัววาห้าตัวแล้วมาแตกคูณสองก็ไปร้อยห้าสิบโอเคสองห้าสิบแล้วมาอีกคูณสามสามร้อยแล้ววายสองตัวโพมาอีกแล้วครับผมร้อยคูณหกคืคูณสี่แล้วได้หกร้อยแม่มั่วไปหมดแล้วมัวโซ่ไปหมดแล้วตอนนี้หลายจักเลยเต้งเข้าไปครับผมเอาดี เอาดิหกร้อยสามร้อยครับผมไม่สามพันดิดูไงสามร้อยวะม,มาแล้วผมขอลุยกันยาวๆเลยดีกว่าครับผมขอลุยกันแบบยาวๆกันเลยดีกว่านะไปครับผมไปฮนะไปฮนะยังไงฮนะยังไง สวยครับผมไหลไปไหลไปครับผมคูณห้าแล้วด้วยคูณห้าแล้วคูณหกเข้าไปแล้วเขาอยาบไปคูณสิบเลยดีไหมและคูณคูณเจ็ดครับแล้วหม0 0นพันพันหนึ่งถือว่ามาสวยมาสวยมาสวยอยู่ว่สามตัว ปเปเง้ปเง450เป้ง240เป้ง1 0 0เป้ง150เอาดิเอาดิผ่0นเครับผม ว้ยขอยากขยับเป็นเลยแล้วกันนั่งกันนะไปเลยครับมาเลยมาดิสามพันสองอุ้ยหกพันโอเคเอาดิคูณสามโอเคสามพันเจ็ดเก้าพันแปดถือว่ามาสวยนะฮะถือว่ามาสวยมาสวยกันเลยทีเดียวมาสวยกันเลยทีเดียวเชียวมาสวยกันเลยทีเดียวเชียวมาสวยกันเลยทีเดียวเชียวไว้สองตัวเอาสิ เอาดีเอาดีแล้วมาแต่อย่างนี้แล้วครูสี่โอเคเก้าพันสองหูยถือว่ามือบ้าซับเบกันพอสมควรครณห้าเข้าไปเลยเป็นพันหกก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s ับ s c r i b e ผมแล้ววเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สี่อยู่กุายครับผมหมื่นเจ็ด